นะครับจะเป็นคลองสามขาวนะครับ อยู่หน้าแปลงที่ดินวันนี้พาท่านผู้ชมนะมาดูที่ดินนะครับสำหรับสร้างบ้านสวนจะเป็นที่นาอยู่ติดกับคลองสามขาวโฉนดครุฑแดงนสสี่จ สิบไร่ตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง อยู่ตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับมองโดยรอบแล้วนะครับจะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ไม่เปลี่ยวไม่เหงาอย่างแน่นอนที่สำคัญคือสิ่งที่ท่านจะได้คือนะครับบรรยากาศที่ดีบรรยากาศที่สงบที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านและก็อยู่ติดคลองสามขาวบรรยากาศดีๆแบบนี้อยู่ใกล้กับตัวอำเภอ กราบกราบกราบ สวัสดีครับ พบกับที่ดินบ้านเรานะครับกระผมนายสมบัติมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเป็ดนะครับ ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นคลองสามขาวนะครับ อยู่หน้าแปลงที่ดินวันนี้พาท่านผู้ชมนะมาดูที่ดินนะครับสำหรับสร้างบ้านสวนจะเป็นที่นาอยู่ติดกับคลองสามขาวตรงนี้เลยฮะ คลองนี้นะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราจะมีความกว้างถึงห้าสิบห้าเมตร ก่อนจะรับชมคลิปยังไงฝากกดติดตามช่องที่ดินบ้านเราเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับแปลงที่ดินของเรานะครับ ตรงนี้เลยฮะ บนเนื้อที่โฉนดครุฑแดงนสสี่จ สิบไร่ นี่เลยฮะ รูปแปลงที่ดินนะครับสามารถดูภาพจาก ภาพมุมสูงประกอบได้จะเป็นรูปคล้ายๆรูปถุงเงินนะครับด้านหน้าแปลงจะจะแคบนะครับจะมี ความกว้างติดกับถนนลาดยางนะครับหน้าแปลงที่ดินกว้างประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรในส่วนของ ด้านท้ายนะครับก็จะเป็นรูปคล้ายๆรูปถุงเงินสามารถดูภาพถ่ายจาก มุมสูงประกอบได้นะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับจะเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณห้าเมตร นะครับฝั่งตรงกันข้ามนะครับนะ ที่ดินของเรานะครับฝั่งตรงข้ามนะอยู่ติดกันก็ว่าได้นะครับตรงนี้เป็นถนนสาธารณะก็จะเป็นคลองสามขาวนะครับที่ดินของเราจะอยู่ในพื้นที่ตำบลอบทมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง ที่ตรงนี้ถมดินไว้แล้วนะครับต่ำกว่าถนนประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับถมดินไว้แล้วประมาณสองงาน ในส่วนของถัดจากที่ถมดินไว้ก็จะเป็น ที่นานะครับเป็นที่นาท่านสามารถที่จะมาทำเป็นบ้านสวนสร้างเป็นบ้านสวนได้นะครับที่ตรงนี้นะครับไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้ว ที่ดินของเรานะครับจะอยู่ห่างจากอบต.อบทมเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองและก็จะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสามโก้สถานีอนามัยสามโก้ ประมาณสองกิโลเมตรวัดวงสุวรรณนะครับก็จะอยู่ห่างออกไปประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ในส่วนของโรงพยาบาลสามโก้วัดสามโก้ตลาดน้ำสามโก้ห่างออกไปประมาณสี่กิโลเมตร ที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับเส้นสุพรรณบุรีชัยนาท จะห่างประมาณสิบสามกิโลเมตรบริเวณทางเข้ามาที่ทางแยกเข้ามาตรงโรงพยาบาลศรีประจันนะครับสิบสามกิโลเมตร ศูนย์ราชการจังหวัดอ่างทองนะครับห่างออกไปประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร นะครับวันหยุดต่างๆอยากจะพาลูกหลานอยากจะพาครอบครัวไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็จะมีในส่วนของห้างสรรพสินค้าโรบินสันแมคโครโลตัสไทยวัสดุนะครับในส่วนของสุพรรณบุรีก็ห่างไปประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตร และในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับก็จะอยู่ห่างจากที่ดินของเราไปประมาณเก้าสิบแปดกิโลเมตรการเดินทางก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของนานะครับตอนนี้ เจ้าของนะครับได้ลงนาไว้นะครับจะเป็นข้าวนา จะเป็นข้าวนาปรังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ แปลงที่ดินรูปแปลงนะครับก็จะเป็นรูปถุงเงินก็สามารถดูภาพถ่ายจากมุมสูงประกอบได้นะครับอยู่ตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับมองโดยรอบแล้วนะครับจะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ไม่เปลี่ยวไม่เหงาอย่างแน่นอนที่สำคัญคือสิ่งที่ท่านจะได้คือนะครับบรรยากาศที่ดีบรรยากาศที่สงบนะครับมีแม่น้ำนะครับเอาจะเป็นคลองนะครับเป็นคลองสามขาวอยู่ด้านหน้าแปลงที่ดิน ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคา สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับเฉลี่ยแล้วจะตกไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทท่านใดที่สนใจบรรยากาศแบบนี้มีคลองอยู่หน้าที่ดินของท่านแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง นะครับและ ไลน์ นะครับเบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด แปด หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง ท่านผู้ชมครับคลิปนี้เดินทางมาสุดทางแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องที่ดินบ้านเรายังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมให้ได้รับชมต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ น้ำยังสวยเลย ใส บรรยากาศดี น้ำไฟมี